ล่าสุดวู้ดดี้เผยเรื่องที่ชีวิตเลือกแล้วเข้าใจตรงกันนะ ต้องบอกเลยเลยค่ะว่ากับล่าสุดเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมวู้ดดี้เผยชีวิตที่เลือกแล้วยินดีให้เรียกแบบไหนขอไม่เรียกแบบไหน ชีวิตที่เลือกแล้วเรียกเราได้ตามนี้เลยนะวู้ดดี้วดพี่ท่านพี่คุณพี่คุณน้องยูพี่มึงขอไม่เรียกแบบนี้ได้ไหมลุงป้าแม่คุณยายคุณแม่เจ๊ตัวเองซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ พร้อมงานนี้เจ้าตัวยังบอกว่าขอบคุณล่วงหน้าทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ พร้อมเขียนแคปชั่นมาระบุเพิ่มเติมด้วยแล้วค่ะว่าเราไม่สามารถบังคับความคิดและคำพูดของใครได้ แต่ถ้าเลือกได้เนี่ยขอเรียกแบบนี้ได้ไหม ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ก็ถือเป็นการให้เกียรติสำหรับคุณวู้ดดี้อีกหนึ่งอย่างเลย นี่ก็เป็นเรื่องที่ทางทีมงานได้นำมาฝากกันเป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ